บ่เห็น ไม่เห็นก็บ่เห็นคนยืนบังสิเขาบังเห็นบ่ล่ะหอมไหมนะบ่นี่ เอาแม่แม่
เอาอีกแล้ว
เอาแม่เพิ่นขาเบิ้งนี่ขาเบิ้งตอนหอมกันนะครับนี่เพิ่นว่า หอมแม่ซ้อ
ฮะ
หอมบอดไปแล้ว
ให้คอยหอมเตะ
เออเจ้าหอมแล้วหอมเจ้าหลายเจ้าแล้ว
มา
ใช่
แล้วเตรียมพร้อมที่ดีเด้
เอาแล้วอย่าพอที่สถานการณ์ด้วยแล้ว
เอาสัตว์เนาะ
หอมเลยหอมเลยหอม หอมหอมหอม
เอาไม่พี่ไม่ค่อย
เอาไปแล้วคือเรื่องหัวใจสั้น ป้า หลักฐานเท่าไหร่เนี่ย
ว่าไอ้โซโล่ตัว
เออ
เห็นว่าแบบนี้ฮะ การที่ขี่คนนะ เอามาหอมไปคนนี้ เพื่อนน่ะเห็นบ่เพื่อนผู้สาวของเรา
เจ้าคือลงโทษไปคักแท้ได้แดง
ฟินบ่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อค่ะ